กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สุขคนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง7สำนัก7อาจารย์นะครับของลาวพัฒนากะบ่ได้สร้างความผิดหวังให้พี่ให้น้องนะครับ เข้ามาตลอดมีช่วงหนึ่งพี่น้อง มีช่วงหนึ่ง 3-4 งวดหลุดพี่น้องทุกสำนักเลยพี่น้องนะครับบอกกันตรงๆเพราะว่าแนวทาง เขาบ่เดินพี่น้องแนวทางเขาอยู่แต่หม่องเก่านั่นล่ะ2กับ6 6กับ2 2กับ5 2กับ6 2อยู่แต่หม่องเก่านั่นพี่น้องคงสิจำกันได้อยู่ดอกเนาะนะครับนั่นล่ะคงสิจำกันได้อยู่แต่ว่า2งวดหลังมานี่พี่น้องลาวพัฒนา บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับเข้ามาคือกันพี่น้อง มาบึก มาตามต่ออีกพี่น้องนะครับ มาตามต่อกัน นะครับ มื้อนี้7สำนัก7อาจารย์สิพาไปตามแนวทางของอาจารย์พรชัยพี่น้อง นะครับที่พี่น้องกำลัง ติดตามกำลังเกี่ยวก่าวกำลังฮือฮาบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว นะครับเนาะของอาจารย์พรชัยก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังสมกับพี่กับน้องรอคอยสมกับพี่กับน้องติดตาม นะครับ เนาะสมกับพี่กับน้องติดตามเนาะ นะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดี ขอพี่น้อง โชคดี 4:30 กับรัฐบาลไทยเด้อ แล้วก็เอาไว้รุ่นต่อวันจันทร์กับลาวพัฒนาพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวใส่วันที่ของลาวพัฒนาก่อนเด้อของอาจารย์พรชัยพี่น้องนะครับวันใส่วันที่เนาะ วันที่17เด้อ วันที่17นะครับ วันที่17เด้อพี่น้องเด้อวันที่17นะครับพย พย25นะครับ68นะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อ ลาว พัฒนา โอ พร ชัย ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง พี่น้องบ่ผู้ใดก็ท่าอาจารย์พรชัยเนาะ ที่เลขเราก็เก่งอยู่ดีแนวทางเราก็เก่งอยู่ดีนั่นล่ะ นะครับบ่ได้ว่าย่องบ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเบิ่งผลงานดอกบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว พี่น้องติดตามกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเราหลายๆเบิ่งดู กดให้เป็นหมื่นเบิ่งดูพี่น้อง นะครับ คือโพดแต่แนวทางเรานี่นะ ถ้ารัฐบาลไทยเข้าอีกงวดที่6จังได๋ก็บ่มีเหลือพี่น้อง งวดที่4งวดที่5งวดที่4บ่หลุดพี่น้องงวดที่5สิมานี่แต่เบิ่งสิเป็นจังได4งวดแล้วรัฐบาลไทยยังไม่หลุดนะครับของอาจารย์พรชัย รัฐบาลไทยนะครับ เรียกเล่านี่ก็โอ้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดจะเข้าอยู่แนวทางของอาจารย์พรชัย นะครับบอกให้เลยพี่น้องบอกให้เลย นะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง นะครับผู้ใด ศรัทธา นะครับผู้ใดเชื่อมั่นนะครับ ศรัทธาเชื่อมั่นนะครับให้พี่น้อง นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เรา พี่น้อง วิ่งบนล่าง5กับ6เด้อ พี่น้อง5กับ6ของอาจารย์พรชัย นะครับเอาพี่น้อง ลองเบิ่ง ผลงานเราดีมาตลอดสม่ำเสมอนะครับพี่น้องนะ สม่ำเสมอนะครับของอาจารย์พรชัยไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ กงเส้นกงวานะครับถ้าผู้ใด ศรัทธาให้ความเชื่อมั่น นะครับ ฮัก และเมตตา ของทีมงาน นะครับ ช่อง พ่อใจดี Channel พี่น้องขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเป็นอย่างมากนะครับที่ สนับสนุนนะครับ ที่ศรัทธา นะครับ ให้กับทั้งช่องนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งย้อนหลังกันหน่อยนึงก่อน ก่อนสิไปจับคู่ของอาจารย์พรชัยพี่น้องงวดประจำวันที่14คือวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยวิ่งบนล่าง7กับ8มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง สำหรับตัววิ่งนะ มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง จับคู่70 72 73 74 83 84 86 87พี่น้อง แนวทางออก9 8 7 7ได้พี่น้องนะ สลับตำแหน่งกันอยู่พี่น้องนะครับ87ไปอยู่ทางหน้านะครับเนาะ แต่ว่าก็มาบนมาล่าง นะครับ ล่างออก98บนออก877เด้อ สุดยอดนี่แหละครับความแม่นยำความคมของอาจารย์พรชัยพี่น้อง นี่แหละที่ทุกคนรอคอย คือความหวังของทางช่องก็ว่าได้พี่น้องเดี๋ยวไปจับคู่กันเลยพี่น้อง ไปจับคู่กันกับอาจารย์พรชัยพี่น้องเพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ จับคู่ ของอาจารย์พรชัยที่ถือตาถือใจพี่น้องบ่เนาะเอา5 0 5 1 5 2 5 3เอา อยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกันชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชุดที่2 6 0 6 1 6 2 6 3นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางของอาจารย์พรชัยจับให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับ ก่อนสิขัดก่อนสิผ่านกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะให้พ่อใจดี นำเด้อพี่น้องนะครับ ไม่มีอะไรให้มีแต่ แนวทางดีๆนะครับให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะ พี่น้องครับวันที่ 17 พฤศจิกายนเด้อพี่น้องเด้อ2568ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัย วิ่งบนล่าง 5 กับ 6เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้50 51 52และ53พี่น้อง60 61 62และ63พี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้อผู้ใด เชื่อมั่น ศรัทธาของอาจารย์พรชัยก็กดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องนะครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เจ้าหังเจ้ามีขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้โชคดีมีชัยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ